ใช่ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเมียผมให้ฟังครับ ซึ่งก็ต้องมาทำความเข้าใจกันนิดนึงว่าใครคือเป้าหมาย และย้อนเวลากลับไปสักนิดนึงครับ และนี่คือรูปแรกครับที่ผมเห็นเธอบน Facebook แล้วผมก็ได้ทำการติดตามชีวิตของเธอไปสักพักหนึ่งครับ ก็เพิ่งจะรู้ว่าเธอเนี่ยพิการมาตั้งแต่กำเนิดนะ ผมก็เพิ่งได้เห็นรูปพวกนี้มาตอนที่เราหลังจากเราได้มีลูกมีครอบครัวด้วยกันแล้วก็พอเขาเพิ่งไปค้นมานะครับ เขาเป็นเด็กกิจกรรมครับชอบทำกิจกรรมกับโรงเรียนกับเพื่อนๆมาก ชอบเต้นชอบนู่นชอบนี่นะครับ เขาเป็นคนชอบถ่ายรูปครับ เมื่อก่อนเขาอยู่อังกฤษก็ได้ทุนไปเรียนใช่ไหมครับ เขาก็ชอบให้เพื่อนๆเขาถ่ายรูป ชอบให้น้องๆถ่ายรูปให้ ถ่ายเก็บทุกโมเมนต์เพื่อเอารูปนั้นๆมาลง Facebook แล้วก็โพสต์ให้กำลังใจครับ และหลังจากเราคบกันสิ่งที่ได้ก็คือ แหะ มันก็อาจจะเร็วนิดนึงนะครับสำหรับรูปเพราะมันเยอะมาก ความจำแรกๆของผมที่นั่งดูเฟซของเขาก็ มันเต้นจนหายเครียดนะครับทุกคน ตอนนั้นเครียดๆจากอกหักมาก็มาเจอแบบเนี้ย
สวัสดีนะคะเพื่อนๆนะคะ ชาว Facebook ทุกคนวันนี้ขอมาในลุคแบบมันๆหน่อย
มาเจอรูปแรกแล้วก็มาเจอคลิปแบบเนี้ยฮะ มันก็ทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้น คือมันหายเครียดอะทุกคน พอนึกออกไหม แล้วเธอก็มีท่าปัดหยักใยมีท่าควงเอว <laughs> เห็นไหมฮะ มันทำให้เราหายเครียด
หากบ่มีอ้ายบ่ฮู้สิเป็นจั่งใด
และเธอก็ชอบลิปซิงค์นะ ชอบทำคลิปนู่นคลิปนี่ สมัย Socialcam มันดังๆอะนะทุกคน ก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลครับที่ทำให้ผมเนี่ยเลือกที่จะติดตามเธอกด follow เธอ แล้วหลังจากนั้นก็อยากจะรู้จักเธอให้มากขึ้น และจำได้ว่าเนี่ยคือรูปของเธอ และรูปของเรา รูปแรกที่เจอกัน หลังจากเขากลับมาจากซัมเมอร์ที่อังกฤษ พอหลังจากรูปนี้ลงไปอ่ะใน Facebook อ่ะ ก็งงเลยฮะ อยู่ๆเฟซก็น็อกไปเลยเพราะว่ามีคนมากดไลค์เยอะมาก แล้วมันก็ทำให้เราตกใจ หลังจากนั้นก็มีรายการต่างๆเข้ามาสัมภาษณ์ไม่ว่าจะเป็นตีสิบศึกน้ำผึ้งพระจันทร์ รายการพี่บุ๋มหรือว่ารายการพี่บุ๋มหรือว่ารายการอื่นๆอีกมากมายเลยคือแบบมันทำให้เรามีคนรู้จักแล้วก็มีงานอะไรเข้ามาเยอะมากทุกคน แล้วเขาก็ชอบนั่งมอเตอร์ไซค์ไปด้วยนะทุกคน ผมก็พาไปทุกที่เกือบที่มันไปได้ทุกคน ตอนนั้นคือร่างกายเรายังแข็งแรงอยู่ เรายังไม่แก่เหมือนทุกวันนี้นะทุกคน และก็จำได้เลยครับ ว่าเหตุการณ์แรกที่เราไป สถานที่แรกที่เราไปคือคาเฟ่แมว ซึ่งวันนั้นก็โดนทดลองใจโดยการที่เขาพาเพื่อนของเขาไปโดยการนั่งวีลแชร์ไป3คนเลย แล้วก็ดูปฏิกิริยาของเราว่าเวลาเราเจอแบบเนี้ยจะตกใจไหม แต่ไม่ได้กินผมละครับ ผ่านฉลุยฮะ การไปคาเฟ่แมววันนั้นก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ แต่มันก็อาจจะลำบากนิดนึง ตรงที่เราก็ไม่เคยดูแลคนพิการมาก่อน ถึง3คันนะทุกคน หลังจากนั้นก็คบมากันเรื่อยๆฮะ รถพังรถเสีย เรานี่แหละเป็นคนดูแลให้เขาหมด